สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการล้าง ปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมัน เลอะมากเลยนะครับตันด้วยกองตันด้วยนะครับของ ยี่ห้อนี้นะครับของรุ่นนี้นะครับ ตัวจักรผมล้างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาล้าง ตัวปั๊มน้ำมันให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงที่ผมต้องล้างนะครับ นี่ครับ กองน้ำมันตันเลยนะครับ ตันเลยน้ำมันก็จะดูดไม่ขึ้น ทำให้จักรเรา สึกเร็วนะครับไม่นิ่มนะครับ เป็นปึกเลยนะครับเนี่ยกองน้ำมัน เห็นไหม เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับว่าล้างยังไง นะครับ ตอนถอดผมไม่ได้ถอดให้ดูนะครับผมมาแนะนำการล้างด้วยน้ำยา ล้างจักรของผมนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะ เอาเศษ ที่มันเลอะๆนี้ออกก่อนนะครับ โอ้เหนียวมากเลยนะครับ ผมจะเอาเบนซินแช่ไว้ก่อนนะครับเอาเบนซินแช่ไว้ก่อนเพราะมันเหนียวมากเลยฮะเหนียวเป็นปึกเลย แล้วก็สายน้ำมันนี้ผมจะเปลี่ยนให้เขานะครับ เปลี่ยนสายน้ำมัน เดี๋ยวผมจะแช่เบนซินไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับ น้ำมันปั๊มไม่ขึ้นก็ทำให้จักรเสียนะครับทำให้จักรหลวมเสียงดังฝืดนะครับ ผมจะแช่เบนซินไว้ก่อนนะครับ ให้มันออกง่ายๆ เราก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ ขัด ให้พวกคราบเหนียวๆออกให้หมดนะครับ สังเกตได้ว่าน็อตตัวนี้มันจะมีรูนะครับ รูน้ำมันที่ออกมาเราต้องดูนะครับว่ามันตันหรือไม่ตันนะครับ นี่ตัวสำคัญครับ กรองน้ำมัน เอาน้ำยาของเราฉีดเลยนะครับ มันจะรวมกับ เบนซินได้นะครับ มันก็จะช่วยเหลือกันนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเอาออกให้หมด แต่น้ำยาเรา เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาของเราเพียวๆอีกทีนึงนะครับ อีกครั้งนึง ถ้าไม่สะอาดก็ 2-3 รอบได้นะครับ มันก็จะสะอาดเลย ฉีดน้ำล้างก่อนนะครับ เราก็ฉีดน้ำยาของเราแช่ทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ สัก10 นาทีนะครับ หรืออาจน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ น้ำยาเราก็จะกัดคราบเหนียวน้ำมันที่ตกค้างอยู่นะครับ เราก็แช่ไว้สักพักนึงนะครับ แล้วเราก็ล้างออก กรองสะอาดเลยนะครับ ถ้ากรองตัวนี้ตันน้ำมันจะไม่ขึ้นนะครับ เราก็ล้างเห็นไหมสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ล้างเสร็จแล้ว เราก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ไปตากแดดทิ้งไว้ให้แห้งจริงๆนะครับ เพราะน้ำกับน้ำมันจะไม่เข้ากันนะครับ จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราต้องตากแดดให้แห้งนะครับ ให้แห้งสนิทเลย แล้วเราค่อยประกอบกับคืนเข้าที่นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ อยากจะได้น้ำยาล้างจักรก็ ทักมานะครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับสวัสดีครับ